สวัสดีครับน้องๆ พบกับผมพี่แนะแนวจากกรมการจัดหางานครับ ในวันนี้พี่แนะแนวจะพาน้องๆที่กำลังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาชีพที่ตนเองสนใจ อยากจะเข้าศึกษาต่อเพื่อประกอบอาชีพในอนาคต มาฝากหนึ่งอาชีพ ซึ่งก็คืออาชีพนักกิจกรรมบำบัด หรือว่าอาชีวบำบัดครับ น้องๆหลายคนอาจสงสัยว่านักกิจกรรมบำบัดเหมือนกับนักกายภาพบำบัดหรือเปล่า เนื่องจากชื่อของทั้งสองอาชีพนี้มีความคล้ายคลึงกันมาก แล้วความแตกต่างคืออะไร พี่แนะแนวขอพาน้องๆไปทำความรู้จักกันพร้อมๆกันเลยครับ นักกิจกรรมบำบัดหรืออาชีวบำบัด เป็นอาชีพที่ช่วยเหลือผู้ป่วยในเรื่องการบำบัดและฟื้นฟูสมรรถภาพ และความพิการทางด้านร่างกาย จิตใจ และสังคมของผู้ป่วยด้วยวิธีการทางกิจกรรมบำบัด โดยอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของแพทย์ ซึ่งนักกิจกรรมบำบัดจะช่วยจัดกิจกรรมรูปแบบต่างๆ ให้เหมาะสมกับปัญหาของแต่ละบุคคล เพื่อช่วยกระตุ้นและฟื้นฟูเสริมความสามารถของผู้ป่วย รวมทั้งให้คำแนะนำในการขจัดความเครียด ความวิตกกังวล การปรับปรุงทักษะ และการปฏิบัติตัวในที่อยู่อาศัยหรือในสังคมนั่นเองครับ มาถึงตรงนี้น้องๆคงพอจะทราบแล้วว่า นักกิจกรรมบำบัดเขาต้องทำอะไรบ้าง ต่อไปพี่แนะแนวจะพาน้องๆไปรู้จักกันว่า ก่อนจะมาประกอบอาชีพเป็นนักกิจกรรมบำบัดจะต้องเรียนอะไร เจอกับวิชาอะไร และต้องเตรียมความพร้อม เตรียมตัวอย่างไร ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สาขาวิชากิจกรรมบำบัดเป็นวิชาชีพที่นำความรู้ด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐาน วิทยาศาสตร์การแพทย์ และศิลปศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ในการป้องกัน รักษา และส่งเสริมฟื้นฟูความสามารถในการทำกิจกรรม โดยดัดแปลงกิจกรรมจากกิจวัตรประจำวัน งานอาชีพ หรือกิจกรรมนันทนาการสำหรับใช้ในการฝึกผู้พิการทางร่างกาย เช่น อัมพาตครึ่งซีก หรือครึ่งท่อน แขนขาขาด ผู้ป่วยที่ผิดปกติทางจิตใจ เช่น โรคจิตซึมเศร้า จิตเภท และเด็กที่มีปัญหาด้านการพัฒนาการ หรือสมองผิดปกติ เช่น เด็กปัญญาอ่อน เด็กเรียนรู้ช้า ตลอดจนถึงผู้สูงอายุที่มีความเสื่อมตามวัย เพื่อให้ผู้ป่วยเหล่านี้มีชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีคุณค่า ตามระดับความสามารถเป็นอิสระ และไม่เป็นภาระครอบครัว และสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะประกอบอาชีพนักกิจกรรมบำบัดมีดังต่อไปนี้ 1. สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายสายวิทยาศาสตร์ 2. สอบคัดเลือกศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีในคณะเทคนิคการแพทย์ สาขาวิชากิจกรรมบำบัด หรือคณะสหเวชศาสตร์ สาขากิจกรรมบำบัด 3. มีความใจเย็น อดทน มีเมตตา และมีทัศนคติที่ดี 4. มีมนุษยสัมพันธ์ดี อัธยาศัยดี วาจาสุภาพ 5. สามารถทำงานเป็นทีมได้ เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่จะเป็นลักษณะสหวิชาชีพ 6. มีจรรยาบรรณทางวิชาชีพของผู้ประกอบโรคศิลป์ หลังจากจบการศึกษาแล้ว การทำงานของอาชีพนักกิจกรรมบำบัดจะแบ่งสภาพการจ้างงานตามหน่วยงานที่ไปปฏิบัติหน้าที่คือ สำหรับผู้ที่รับราชการจะได้รับเงินเดือนตามวุฒิการศึกษา เช่น ระดับปริญญาตรีจะได้รับเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป หากทำงานในภาคเอกชน ในสถานประกอบการ อาจมีอัตราการจ่ายเงินเดือนที่ต่างกันออกไป ซึ่งขึ้นอยู่กับความมั่นคง และระบบบริหารของบริษัท รวมทั้งฝีมือ ประสบการณ์ในการทำงาน ได้รับสวัสดิการตามกฎหมายแรงงานกำหนดไว้ และสิทธิประโยชน์อื่นเช่น โบนัส ขึ้นอยู่กับผลประกอบการบริษัท อีกทั้งยังสามารถประกอบอาชีพส่วนตัว รายได้ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่น สภาพเศรษฐกิจ ขนาดกิจการ หรือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ
นอกจากนี้ อาชีพนักกิจกรรมบำบัดยังเป็นอาชีพที่ปฏิบัติงาน ทั้งในและนอกสถานที่ และในขณะปฏิบัติงานจะต้องแต่งกายให้รัดกุม โดยใส่เครื่องแบบ หากเป็นผู้หญิงห้ามสวมใส่เครื่องประดับ เนื่องจากอาจจะทำให้ผู้ป่วยกลุ่มเด็กเกิดความสนใจ และอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นั่นเองครับ และสำหรับโอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพนี้ หากทำงานในภาครัฐ และมีผลงานทางวิชาการ ก็จะได้เลื่อนตำแหน่งตามระบบราชการ หรืออาจจะศึกษาต่อในกลุ่มวิชาชีพวิทยาศาสตร์ เพื่อปรับเลื่อนตำแหน่ง หรืออาจจะทำอาชีพที่เกี่ยวข้อง เช่น นักอรรถบำบัด หรือผู้ฝึกพูดเป็นวิทยากร เจ้าหน้าที่อาสาสมัครของมูลนิธิต่างๆ เป็นต้น เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ สำหรับอาชีพนักกิจกรรมบำบัด อาชีพนี้เรียกได้ว่าเป็นอาชีพที่กำลังเป็นที่ต้องการอยู่มากนะครับ เพราะเป็นอาชีพที่จะต้องมีความชำนาญเฉพาะทาง และจำเป็นต้องช่วยเหลือผู้พิการที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในทั่วประเทศเช่นกัน ถ้าหากน้องๆคนใดสนใจอาชีพนี้ พี่แนะแนวก็ขอเป็นกำลังใจให้ประสบความสำเร็จกันนะครับสำหรับวันนี้พี่แนะแนวต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ